สวัสดีครับ พี่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการ Tyme to See the World episode ที่ 4 แล้วนะครับ รอบนี้ก็ อยากจะพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับประเทศซีเรียสักนิดหนึ่ง เพราะช่วงนี้กำลังเป็นกระแสข่าวกำลังมาแรงมากเลย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวในช่วงนี้ว่าซีเรียโดนโจมตีนะครับจากหลายๆฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่งโดนโทโมฮอคจากสหรัฐอเมริกาไป 59 ลูกนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับซีเรียสักนิดหนึ่งดีกว่าว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะมันมีความเป็นมายังไงสำหรับกรณีของซีเรียนะครับเล่าง่ายๆ อย่างนี้ว่าประเทศซีเรียเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับมันมีช่วงที่เราเกิดสถานการณ์ในโลกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Arab Spring Arab Spring ก็คือการที่ ประเทศนะฮะในแถบแอฟริกาเหนือ แล้วก็ในตะวันออกกลางหลาย ๆ ประเทศที่มีผู้นำเนี่ยนะครับครองราชย์หรือครองอำนาจนะครับอยู่ในระยะเวลานานๆนะประมาณ 30-40 ปี ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จุดเริ่มต้นมันเกิดที่ประเทศตูนิเซียแล้วก็ลามไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือประเทศซีเรียนะครับทีนี้ผู้นำของประเทศอื่นๆ เช่นตูนิเซียเอยนะฮะอย่างเช่นลิเบียเอยหลาย ๆ อย่างก็ได้รับผลกระทบแตกต่างกันไปนะครับเหตุการณ์ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย แต่ปรากฏว่าที่ซีเรียเนี่ยมันต่างออกไป ที่ซีเรียปรากฏว่าผู้นำเนี่ยนะฮะนายบาชาอัลอาซาดเนี่ยปรากฏว่าไม่ยอมรับกลุ่มการประท้วงของประชาชนกลุ่มนี้ นะเราก็เลย เรียกกลุ่มพวกนี้ว่าเป็นพวกของ rebel นะฮะหรือว่าเป็นพวกของกบฏ ทีนี้พอมีการปะทะกันมากๆนะมีการชุมนุมประท้วงนู่นนี่นั่นนึกภาพออกไหมฮะว่าเหมือนกับแบบ ชุมนุมเรียกร้องให้ผู้นำออกไปเหมือนประเทศของเราเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยกลับใช้กำลังในการสั่งนะสั่งฆ่าสั่งประหารสั่งยิงสั่งแบบ ทำลายอะไรเงี้ยนะครับปราบปรามผู้ชุมนุม ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดคนตายเยอะแยะมากมายพอเกิดคนตายเสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นช่องว่างเล็กๆ <laughs> นะฮะที่ทำให้ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการทางการเมืองของประเทศซีเรียนะ สหรัฐอเมริกาก็เลยใช้ข้ออ้างในแง่ของการเข้ามาปกป้องนะครับ เขาเรียกว่าเป็น human security นะครับในประเทศซีเรีย พอเข้ามาปกป้องเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนก็เลยเข้าไปสนับสนุนกลุ่มพวกของ rebel นะครับก็เลยทีนี้ก็ตีกันพอตีไปตีมาตีไปตีมาปรากฏว่ารัสเซียเองเนี่ยนะคะรัสเซียเองเนี่ยก็เข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการตรงนี้ ถ้ามองในกลยุทธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศก็จะเห็นได้ชัดว่ารัสเซียเนี่ยต้องไม่พลาดเกมนี้แน่นอน ไม่ปล่อยให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนำในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับรัสเซียก็เข้ามาแล้วรัสเซียบอกว่าเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ดีกับบาชาอาซาดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัสเซียก็เข้ามามีบทบาทในกรณีของซีเรียนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นทีนี้หวยมันก็เลยกลายเป็นหลายฝ่ายละจากอันแรกเนี่ยเป็น civil war ตอนนี้กลายมาเป็นลักษณะของ cold war นะฮะ เป็น proxy war ที่ตีกันระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา ทีนี้เกมมันยังไม่จบแค่นั้น บังเอิญว่าที่ซีเรียเองเนี่ยนะครับเป็นประเทศนะของมุสลิม ซึ่งโลกมุสลิมเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 2 นิกายใหญ่ๆ นั่นก็คือนิกายชีอะห์และก็นิกายซุนนี โลกใบนี้เนี่ยนะฮะนิกายใหญ่ๆ ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือนิกายซุนนีนะปรากฏว่าคนในซีเรียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นซุนนี แต่ว่าผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยนะเป็นชีอะห์ ทีนี้เนี่ยชีอะห์เนี่ยนะครับในโลกของมุสลิมชีอะห์ผู้นำฝั่งนี้เนี่ยก็คืออิหร่าน ผู้นำทางฝั่งของซุนนีเนี่ยก็คือซาอุดิอาระเบีย ทีนี้เหมือนเดิมเลยครับ มันก็กลายเป็นเกม ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้มันก็เลยอีลุงตุงนางเยอะแยะมากมายจบอย่างที่เราเห็นในทุกๆวันนี้นะอันนี้ก็เลยเอามาบอกเล่าว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน ประเทศซีเรีย แต่จริงๆแล้วมันมีความซับซ้อนมากกว่านี้ แต่ก็กลัวว่าคลิปมันจะยาวมากเกินไปนะฮะแล้วก็ให้เข้าใจแบบง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามหรืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะเมนข้างล่างก็ได้นะครับแล้วหวังว่าเดี๋ยวเราคงจะได้เจอกันในคลิปถัดไป วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าอยู่นอกพื้นที่ดูร้านกาแฟสวยงามมากเลย ไปแล้วบ๊ายบาย